เรามาดูการทำข้าวผัดปูของร้านรวยข้าวผัดปูนะครับ จุดเตานอนกระทะลงครับ แล้วก็ลงน้ำมันเนี่ยนะฮะ น้ำมันก็เป็นน้ำมันพืชธรรมดาครับน้ำมันพืชนะน้ำมันที่ลื่นที่สุดในโลกคือน้ำมันพืชนะฮะ จริงๆแล้วน้ำมันปาล์มเนี่ยแหละครับ แล้วก็เนี่ยฮะ นี่ตอกไข่ใส่กระบวยแล้วก็ลงไปครับนี่ เราไข่ลงไปแล้วขยี้ขยี้ขยี้ ขยี้ไข่นะนี่กวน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 เสร็จแล้วก็ลงข้าวครับ ข้าวเราใช้ข้าวหอมมะลิเกรด A เลยนะฮะข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับ เพราะว่าข้าวผัดเนี่ยจริงๆแล้วบางคนคิดว่าต้องใช้ข้าวแข็งจริงๆไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นข้าว ที่มันกินที่มันอร่อยที่สุดนะฮะเพราะว่า เราก็บางทีเราก็ไม่ได้กินเลยนะฮะบางทีก็ใส่กล่องไว้ยิ่งทิ้งไว้นานๆนะฮะ มันก็ยิ่งแข็งนะครับแทบจะกินไม่ได้เลยแต่นี่เราใช้ข้าวหอมมะลิสุรินทร์รับรองว่าทิ้งไว้นานยังไงมันก็ยังนุ่มอร่อยอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงนี่ฮะก้ามปูม้าครับก้ามปูม้าเราใช้เนื้อก้ามลงไปผัดก่อนครับเป็นตอนๆเป็นชิ้นๆนี่ฮะก้ามลงไปผัดเสร็จปุ๊บ นี่ เอื้อมไป ลงมา โจกเข้าไปนี่ฮะ ซอสครับซอสสูตรของทางร้านเพิ่มรสชาติครับใส่ต้นหอมซอยเข้าไปครับ โรยพริกไทยป่นลงไปครับทีนี้แล้วครับจังหวะนี้เนี่ยดูนะฮะนี่ไฟเนี่ยเร่งขึ้นมานะครับควันนี่ท่วมเลยฮะ เร่งไฟขึ้นมานะฮะในกลิ่นหอมกระทะหน่อยครับนี่ควันท่วมสะบัดแผลบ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 นี่โอ้ย เนี่ยข้าวมันแห้งมันร่วนนะฮะแต่ว่าจริงๆมันนุ่มนะฮะนี่จัดเรียงใส่จานเลยครับ นี่กระดกนี่กระบวยวางตุ๊ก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 แล้วก็เคาะกระทะปัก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 นี่ เห็นไหมเห็นก้ามปูไหม ไม่พอก็โรยอกปูม้าลงไปด้วย จานนี้ บอกได้เลยว่ามันแจ่มเลยครับ